โอเคมาครับทุกคนครับมากินข้าวกันนะครับผมมาวันนี้กินที่โต๊ะคอมนะฮะเพราะต้องดูแลเจ้ากังฟูด้วยกังฟู เพิ่งตื่นแป๊บหนึ่งนะครับลูกกังฟูเพิ่งตื่นผมก็หิว วันนี้ก็ได้เป็น บ่นแล้วบ่นแล้วกังฟูบ่นแล้ว วันนี้ก็ได้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อยเลยเอาได้ละ วันนี้เป็นแกงนะแกงทำเองแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับผมแกงทำเองอีกแล้วนะฮะเป็นแกงผักก้านจองนะครับกับ หมูนะ หมูเป็นหมูมันแล้วก็เป็นหมู เนื้อแดงนะครับผมนะฮะทำเมื่อเช้า แล้วก็ไปส่งแฟนทำงานวันนี้อยู่กันสองคนกังฟูอยู่บ้านกันสองคนนะ ก็หิว ส่งแฟนเสร็จแล้วก็กลับมากินข้าวเอาลูกมานอนพอมาถึงบ้านไม่นอนเฉยตื่นแล้ว แกงแกงส้มผักก้านจอง พอซื้อผักมาแล้ว ก็ ต้องทำกินเดี๋ยวมันจะเหี่ยว นกก็กวน บินทั่วพวกพวก ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้กินเหมือนเมื่อวานเนี่ย อืมต้องรีบกินเพราะ ลูกก็ตื่นแล้ว ไม่ยอมนอน อร่อยนะทุกคนลองนำไปแกงดูผักก้านจองแกงส้มใต้นะ แกงส้ม กับหมูเนื้อมันอร่อยกว่าเนื้อแดง แปลกดี ผักก็ไม่มีอะไรทุกคนมีมะเขือเพราะชอบกินมะเขือมะเขือเปราะ เพราะว่ามะเขือเปราะเป็นยานะทุกคนลองไปหาข้อมูลดูมะเขือเปราะกินทุกวันได้ยิ่งดี ลองไปหาข้อมูลดูนะ อืม อืม ผักก้านจองเปื่อยเลย เอา ตั้งนานไปหน่อยแต่ผมชอบกินผักเปื่อยๆอยู่ อร่อย อร่อยมากทุกคน ลองมาทำกินดู เสียงนกบิน จะออกจากคอก โอ้สุดยอด ผมใช้หนังติดมันนะ ติดเนื้อหน่อยๆมาแกงแกงส้มอร่อย ทุกคนลองนำไปทำเลยซื้อเครื่องแกงส้มใต้ลองทำดู แกงผักก้านจอง บอกเลยว่าคุณอาจจะได้ เมนูใหม่ๆก็ได้เนาะ เพราะ ผมเป็นคนที่ชอบกินผัก ธรรมชาติมากกว่า มากกว่าผักเมือง ผักเร่งปุ๋ย ผักก้านจองผักโขม ไหนไปหาข้อมูลแล้วเขาเรียกผักโขม <laughs> เอามาแกงอร่อย แกงส้ม แต่ผักก้านจองนี่ผมเคยเคยยำครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เคยแกงส้ม อ่า ยำก็อร่อยนะ มันนุ่ม แต่อย่างอื่นไม่เคยทำไม่เคยลองทำ แล้วแกงส้มผ่านเลยทุกคน แกงส้มผ่านเลย ส้มใต้นะก็ส้มอื่นผมไม่รู้ เมื่อวานไปเดินตลาดเลยทุกคน ไปซื้อปลา เห็นผักก้านจองแต่ไกลผมรีบมุ่งไปเลยกลัวคนมาซื้อไปซะก่อน มันไม่ใช่ว่า เป็นผักราคาสูงเลยนะแต่มันเป็นผักธรรมชาติที่ ถามว่าหากินยากไหมหากินยาก เฉพาะคนที่อยู่ในเมืองนะ หากินยากอยู่ มึงไปได้ พ่อค้าน่าจะเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยก็เก็บมาขายผักบ้านๆผมชอบไปซื้อชอบไป ดูที่ร้านเขาอยู่เรื่อยๆอร่อยจริงๆทุกคนนี่ไม่ไม่ได้โกหกนะทำได้เลย ถ้าผมบอกอร่อยทุกคนลองเอาไปทำได้เลยอร่อยแน่นอน เมื่อเช้าก็รีบๆ ให้ไปส่งแฟน ให้ทุกคนลองเข้าไปดูในคลิปช่อง YouTube ผมก็ได้ ลองเข้าไปดูได้ครับผมว่าผมทำแกงส้มผักก้านจองไว้ หรือว่า มันต้องผมทำให้รู้สึกแกงกับปลา มันจะแตกต่างกันนะหมูกับปลา เนี่ย ผักก้านจอง อร่อยจริงทุกคนไม่ได้โกหกอร่อยมาก มันดูดน้ำแกงดีมาก อร่อย บางคนเขาเอามากินกับส้มตำมากินกับลาบกินอะไรพวกนี้ผักก้านจองไงทุกคน แต่ว่าผมลวกผมชอบกินลวกนะดิบผมไม่ค่อยกินชอบกินลวก ลองดูครับลองดูได้เลยผักก้านจอง แกงส้ม ลองดูได้เลยทุกคน อร่อยมากขอบอก ฮะ นี่มันหมู มันติดหนัง อร่อยแกงส้มอร่อย ไม่ต้องกลัวอ้วนนะมันหมูกินได้ มันพืชหรอกกลัวเหอะ <laughs> อ้วนจริงมันพืช โอเคทุกคนอร่อยมากอร่อยจริงๆผมไม่ได้โกหกลองนำไปแกงดูผักแกงแกงส้มใต้ผักก้านจองแกงกับปลา น้ำจืดก็ได้ ปลาทะเลไม่เคยแกงนะ ปลาน้ำเค็มไม่เคยแกงลองแกงกับปลาน้ำจืด หรือแกงกับหมูสามชั้นทุกคนบอกได้คำเดียวเลยว่า อร่อยมาก ลองทำได้เลยทุกคน โอเค ไปกันก่อนครับ เดี๋ยวต้องไปรับลูกอีก รับลูกเสร็จ เดี๋ยวต้องไป <laughs> ไปรับเมียอีกครับทุกคน โอเค ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ไปละ ไปละ หาน้ำกินก่อน